เคริก
เฮ้ย
game ไทยแลนด์ welcome to
เออสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กับ minecraft ใน map yippe อะไรเนี่ยแหละ ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ต้องอ่านปกอ่านป้ายเล่นไปเลย
เราจะมาเล่น map ไม่เอา no เสก เสกของ อะไรวะไม่อ่านเลย no เกรียน no
No เกรียน No cheat
ทุบ เออ
Dig only clay
no change
ขุดได้เฉพาะ clay
เออ เอ้ยดิวไอ้ดิวมึงอย่าแย่ง
กูขอดูก่อนดิ
อย่า ไอ้ดิว
เอสเค เปิด
ก็เปิดรายการกูต้องได้เว้ย
โอ้ยห่า
อันนี้ ทางนี้ปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ย มึงเดินไม่ดูทางเลยดิวไปฝั่งนี้มีห้องของมึงอะ
เลเวอร์ มีอะไรบ้างอ่ะ อู้ชุดเกราะ หยิบพนูไปคนละสองสแต็ก อาหาร ปุ๊บปุ๊บแล้วจะแจกดาบกันทำไมเนี่ย
โดนแม่งหมดเลย
เรื่องของมึงอ่ะไปไปกันต่อ
แบบ ที่จริงกูได้ดาบไปอยู่แล้วนะไอ้ดิวอย่าพึ่ง มึงเอาเอาเอาไปเอาไปจากไหนน่ะ
หาเอาไง
ไอ้ดิวมึงอย่ามึงห้ามเสกของไอ้ห่า
กูไม่ได้เสกนี่เจอตรงนี้นะ
อ่า ระวังดิวระวัง
อาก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 จะตาย ตะลง
รอก่อนดิว
สโลนงสโลเนตอะไรกูไม่สนแล้ว อ่ะ อืม
น่านตายจนได้
sorry sorry ที พี มา ที พี มา
ลืม save ของซะด้วย
จะตายแหละไม่ตายแหละอยู่แล้วไหนกาย โอ้ยไฟสั้นหมดที
ไหน
เฮ้ ที พี มาโอเคเก็บของ
ไอ้ดิวของกูอะ
เอาไปของนายอ่ะหนึ่งสอง สองสามสี่ห้า เอาไป
อย่าให้รู้นะมึงให้ของไม่ครบเนี่ยอาหารกูอะ
ฮะ
อาหารกู
อ่ะ
มีกูมีเนื้อจำกูจำได้ว่ากูมีทุกอันมึงเอามาให้หมดเนื้อ
ไม่มีเนื้อเราไม่ได้
เอาอยู่นี่แปดอัน โอเค เดี๋ยวโดดเลยโดด เอ้ย โดดเร็วจริงไอ้ดิว
อะไร checkpoint water checkpoint อะ
อ่ะ checkpoint กูก็โดดไป
อ่ะ เลย
เอ้ยไอ้เชี่ยดิวเอาดิเอาดิเอาดิร่วงไปดิมึงอะ
เหี้ย จะฆ่าเลย เอารัวๆนะครับไม่ไม่โกงก็ได้ครับ
อย่าเล่นโกงดิว ไอ้ห่าเนี่ย
ตารามเต็มอ่ะ
เอ้ยไอ้ห่า
คิดดูบ้างอ่ะคนคนเปิดจุด checkpoint มันคือใครคิดดูบ้างอ่ะ ไอ้โอ้ยขอบใจ แล้วไปทางไหนต่อ
ภาษาช่วยนะ
ไปทางไหนต่อเหรอวะ
ไอ้เหี้ยงั้นกูทีพีแม่งเลย
เขาบอกว่า
นี่แน่
<laughs> ฉลาดด้วยเพื่อน
เอา
ไปทางไหนวะ
เอาอ๋อทางนู้นไอ้ดิวลิกเออล่วงไป
ไปทางนั้นไหม ไอ้ เร็วเร็วชิบหาย ได้เสกแอปเปิลทองให้หน่อยดิ
<laughs> ไม่เอา ไอ้เหี้ยดิว
<laughs> เขียนกู อ่ะตกเหมือนกัน
เอาเอา
เร็วยุบไหม
เอาเอายิงกูไม่เข้าแล้วมึงงานนี้
โอ้แน่จริงมึงอย่า game mode ดิ
กูว่าแต่อย่างน้อยกูก็ไม่ได้บินอ่ะบินเอ้ยบินแบบโกงอ่ะกูอย่างน้อยกูก็กระโดดอ่ะ
ไอ้กาย
ใช้เลือดสองทีเดียว
รอมึงโคตรเฮียเลยฮะไม่ไม่ไม่รอเพื่อนเลยอ่ะเพื่อนเขาไม่มีโอพีมึงแหกตาดูมั้งอ่ะ เออเออ
อ่ะกู game mode ศูนย์แล้วเนี่ยไอ้ดิว
มึงอะพากูไปทีอะ
หาวิธีเอาเองแล้วกันมึง
กูไม่มีโอพี ช่างแม่งกูไม่เล่นกับมึงแล้ว
ไปก่อนละไปก่อนแล้ว <laughs> ไปไปไปดูดยาก่อนแล้วมึง
มึงหัดรอเพื่อนเขาซะบ้างอะไอสัตว์ น้ำเฮีย
นี่ของให้หาไปแล้วมึง <laughs>
รอเออจำไว้นะมึงนะ
อ๋อไอ้นี่ให้ให้ผสมยาดิวรีบมาเร็วรออยู่เนี่ย แล้วกูออกไม่ได้แล้วด้วยไอ้ห่าไม่มีปุ่ม รีบมาดิดิว ดิว
แล้วกูจะไปยังไงล่ะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งขโมย
พูดไหม
minecraft กูหมดเลย
มาคาร์ดอะไร
รถราง
มึงก็เดินมาดิ
ไอ้สัตว์โคตรเหี้ย ชิบหายเพื่อนกู
<laughs> นี่ให้สวมยา
ไหนอะ ผสมยาอะไร มาเดี๋ยวกูผสมให้
ไม่ต้องผสมเอง
แล้วโอ้ยไอ้ห่าแล้วจะโอ้โหมึงแย่งกันหมดเลยนะไม่แบ่งเพื่อนเลย จะฆ่ามึงนี้แหละ
เฮ้ยมึงตีเอาตีเอาไอ้ห่าดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้กูยึดของมึงหมดนะ
มึงมึงตาย
อ้าวกูยึดมึงแน่เอาปะล่ะถ้ามึงโดของกูอะ
ไม่กูแบ่งกันดิโอ้โหแบ่งกันดิ
ไม่ได้อ่ะ
แบ่งกันหน่อยเถอะมึงเห็นกูเป็นหายเนี่ยแบ่งกันไม่ได้เหรอ
เอาอ่ะ คนใช้ ไอ้ส้นตีน
มา กูทำเองก็ได้ ขอกันพาวเดอร์หน่อยนี่ให้มีอันเดียว เออมึงนะเออมึงอะ
อ่ะเดี๋ยวแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
ไอ้เหี้ยโคตรเลวเลย คำว่าเพื่อนคำว่าเพื่อนสำหรับมึงมันไม่มีความหมายจริงๆอ่ะ มาแล้วกูปรุงยาเองก็ได้ไอ้ห่า
เอ้ยไอ้ดิวแม่งนิสัยไม่ดีเว้ยไม่รักพ่อแม่แม่งเล่นชอบเล่นสูบยาเว้ย
มันมัน
นิสัยไม่ดี
อ่ะ คนละคนละสามคนละสามชุดชุดนะ
ชอบสูบยา แม่งนิสัยไม่ดีดิวชอบเล่นยาไม่สงสารพ่อแม่
ไอ้เหี้ยโคตรเลวเลย เดี๋ยวมึงจะให้
<laughs> อุ้ยน้ำเต็มตัว มียาหาหนันนะเขาบอกให้ให้เอา how to bottle มันคืออะไร bottle
ขวดน้ำไง กายขอขวดน้ำ
แล้วก็
ขวดหนึ่งขอขวดน้ำสามขวดดิแกเอาไปหมดเลย
weather อ่ะ nether wart อะไรเนี่ย
Nether wart
แล้วก็
magma cream
เม
glowstone gunpowder และ redstone
มาแล้วยัดแม่งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ไม่รู้อ่ะ อันแรกอะไรดิวไอ้ ดิว
Nether wart ไงหู Nether อะ magma cream ใช่ไหม
อ๋อ ยัดอยู่ตอนนี้
ทำคนละกี่ขวดเดียว
ไม่ต้องอัดแม่งกี่ขวดมีทั้งหมดอัดแม่งทั้งหมดเลย
เราจะไม่เราจะเอา gunpowder ชุดหนึ่งนะ
ก็ แล้วอันที่สามใส่อะไรอ่ะ เมเทอร์อะไรอ่ะ
อัน ใส่น้ำใส่ขวดใส่น้ำ Nether wart แล้วก็ magma cream ไง
แบ็กมาอ๋อไอขนมเนี่ยเหรอ
เออ
ไอ gunpowder เหรอ
อืม
gunpowder แล้วก็อะไรต่อ
ไม่ใส่ magma cream แล้วก็ glowstone ก่อนมันจะเพิ่มความสามารถ หรือมันก็
Redstone gunpowder แล้วก็ redstone ใช่ปะ
อ่า อันนี้เป็นแบบปลา
Gunpowder เฮ้ย redstone gunpowder
ต้องรีบรีบเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยแล้วไอ จี แอล Glow Glowstone นี่คืออ๋อ อ๋อรู้แล้ว อืมใส่ลงไปแล้วไงต่อดิว
อืม redstone
แล้วก็ใส่ไอ้ลูกบอล
glowstone เขาให้มามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะเว้ย
เฮ้ย เออเธอหน่าใช้ใช้ไปเถอะ เขาให้มาก็ดีแล้วไอ้ห่า เอองั้นโอเค ก็ผมเราก็ลองไอ้นี่ลองตัดไปตอนที่เราทำเสร็จนะครับเพราะมันจะกินเวลา
แดกเวลาเยอะ
เอออ่ะดิวพร้อมยัง เฮ้ยเดี๋ยวนะกูปรับเต็มจอ มาดิว เฮ้ยอีแคมตาเซีย มึงจะขึ้นมาหาเตียมึงเหรอ มาดิวลง เอาไอ้นี่ให้ลงไม่ลง
ขึ้นอยู่
ไปก่อนเลย
หัดรอ ไปก่อนนะ
เอาแล้วไปทางไหนอ่ะ เดินไปทางไหนวะ ไอ้ดิว เดินทางไหน
วิทยากันไฟเพิ่มเว้ย
โอ้ยห่าแม่งมาอาบแมกมานี่หว่า
อาน้ำร้อนเนี่ย
อ่าเจอละ เฮ้ยแล้วมันขึ้นมาทางเดิมอ่ะ โอ้ยแคมตาเซียโทษทีนะครับ user แป๊บเดียวขออนุญาตแป๊บเดียวนะ ไม่ save ท่านผู้ชมเราทางเราขอโทษด้วย
เจอแล้วเนี่ยเจอทางออกแล้วเนี่ย
ไหน
แล้วเมื่อไหร่
ทำแมปเล่นยากเกิน
มัน เอาพ่อเรามาแล้วไปแล้วนะ
อ้าวเฮ้ย
ลาก่อย
งั้นเราต้องเล่นคนเดียวแล้วสินะ เอ้าไอ้ห่า มันไปทางไหนวะเนี่ย กินเวลาไปหนึ่งวิ ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดิน เฮ้ย อ๋อ นี่ไงครับ เจอละ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ เราบามาแค่ตรงนี้ กู๊ดไหน ไฟไม่หายไปนาที โอ้ งั้นเดี๋ยวไปต่อกัน อี พี หน้านะครับ เพราะอันนี้มันผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะไปยังไง โอเค งั้น เฮ้ย ไม่ต่อ อี พี หน้าเลยละกัน คือ เออ งั้น โอเคครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ